สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะจ๊ะ เราจะพาคุณไปที่เกาะล้าน
สวัสดี Follow me มาประจำการทุกวันเสาร์บ่ายโมงสี่สิบเจอกันประจำเหมือนเคย หากใครเบื่อเมืองกรุง มุ่งเข้าสู่ทะเลกันดีกว่า วันนี้เรามาเที่ยวแบบ one day trip สุด special ที่เกาะล้านพัทยา ไปดูซิว่าวันนี้รถเมล์จะพาไปเที่ยวไหนบ้าง ตามรถเมล์ไปเลย
เรานั่งเรือไปเนี่ยถ้าเราไปโดยสปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่ถ้าคุณไปเรือโดยสารก็ได้เหมือนกันนะ ราคาอยู่ที่ สามสิบ บาท ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าสปีดโบ๊ทก็คนละร้อยถึงร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ ผ่านเข้ามาจากด้านหน้าสะดวกสบายนิดนึงนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า เข้ามาก็จะมีการวัดอุณหภูมิเนาะ ทุกคนก็จะใส่แมสเข้ามา เดี๋ยวเราไปถ้าเจอผู้คนมากมายเราก็ใส่แมสกันไปต่อนะจ๊ะ
ใครที่เดินทางมาเที่ยวเกาะล้านรับรองว่าสะดวกสะอาดปลอดภัยมากจ้ะ
ถึงแล้วค่ะเกาะล้านนะจ๊ะ เราล่องเรือจากแหลมบาลีไฮมาที่นี่เราก็ถึงที่ท่าเรือหน้าบ้าน ที่เกาะนี้เนี่ยจะลงได้สองท่าคือจะไปลงหาดตาแหวนก็ได้หรือลงตรงนี้ก็ได้ แต่เราเลือกลงที่นี่ แต่เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปหาดตาแหวน เพราะเขาบอกว่าหาดตาแหวนเป็นหาดที่สวย แล้วก็น้ำใสเป็นที่ฮอตฮิตของที่เกาะล้านมากๆ เราต้องไปดูไปขึ้นรถ มาที่เกาะล้านคุณสบายใจหายห่วงนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและรักษาความปลอดภัยหรือว่า lifeguard เนี่ยเขาดูแลตลอดเลย ถ้าสมมติว่าคุณมาเล่นน้ำบริเวณริมชายหาดอย่างเงี้ย เห็นพี่แบบว่าใส่เสื้อสีส้มๆอันนั้นเขาเป็น lifeguard ที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเราด้วยนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดไม่สบายเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาคุณไปได้เลยที่ศูนย์แพทย์ชุมชนบ้านเกาะล้านพัทยา อันนั้นเนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดตลอดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งตามจุดต่างๆในเกาะค่ะ ที่เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ตามจุดเลยเกิดเหตุอะไรคือคุณสามารถไปเปิดดูได้ ดังนั้นมั่นใจหายห่วงนะคะ เวลามาเที่ยวเกาะล้าน
เรียกว่าบนเกาะล้านแห่งนี้สะดวกสะอาดปลอดภัยมากๆเลยอะ หาดตาแหวนเป็นหาดที่คึกคักมากบนเกาะล้าน พร้อมทั้งยังมีกิจกรรมทางน้ำที่สนุกสุดเหวี่ยง แล้วที่หาดตาแหวนนั้นยังมีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใสใสเหมาะกับการเล่นน้ำเป็นที่สุด รวมถึงบริเวณริมชายหาดเนี่ยเขาก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารมากมาย ใครที่อยากมาเที่ยวเกาะล้าน แนะนำเลยว่าให้มาเช็คอินที่จุดนี้ได้เลยนะจ๊ะ
เห็นด้านหลังเราไหม อันนั้นคือท่าเรือหาดตะแหวนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าที่นี่มีท่าเรือสองท่า ถ้าคุณอยากจะมาเที่ยวที่ชายหาดนี้ หาดตะแหวนเนี่ยบอกเลยว่าใกล้มากจริง จากท่าเรือเนี่ยมาแป๊บเดียว หรือว่าถ้าบางคนไปลงที่ท่าเรือหน้าบ้านอันนั้นมาจากตรงนั้นนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง สิบ นาทีอ่ะ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว เพราะว่ามันประมาณแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองอะนะคะ แต่ถ้าใกล้อยากจะมาก็คือใช้วิธีการมาลงที่ท่าเรือนี้แบบ one day trip อะแล้วลงมาเล่นน้ำที่นี่ก็คือจบเลย มาที่นี่มีกิจกรรมมากมายให้คุณได้เล่นกันนะคะ เจ็ตสกีก็มีเช่าได้เลย อย่างถ้าไปเดือนมีนาคมก็จะมีเทศกาลดนตรีนะคะ ก็จัดทุกศุกร์และเสาร์ทุกสัปดาห์ตลอดทั้งเดือนมีนาเลย ไปที่เดือนเมษาสงกรานต์ก็ต้องนึกถึงพัทยาเนอะเพราะว่าเขามีวันไหลของที่นี่ คุณก็มาเที่ยวกันได้ เดือนอื่นๆก็มีกิจกรรมตลอด ที่เกาะล้านมีทุกอย่างจริงๆ เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างมีครบแม้กระทั่งอนามัยโรงพยาบาลนะสถานีตำรวจเอ่ยการไฟฟ้าอย่างที่บอกไปร้านอาหารร้านรวงต่างๆ โรงแรมที่พักมีครบ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถมาร่วมสนุกแล้วก็สร้างสีสันเต็มอิ่มได้ที่พัทยานะจ๊ะ
มาทะเลทั้งทีก็ต้องหาอาหารทะเลอร่อยๆกินสักนิดหนึ่งมีร้านมาแนะนำค่ะ ร้านป้าสร้อย บอกเลยว่าคนเยอะแล้วก็เปิดมายาวนาน สามสิบ ปีแล้ว อืมตายแล้วดีมากอร่อย
โอ้โห จัดเต็มเลยนะจ๊ะรถเมล์แต่ละเมนูเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลย แบบนี้คงต้องแซ่บมาก แต่จะมีเมนูอะไรบ้าง ต้องมาติดตามกันต่อเบรกหน้านะจ๊ะ และหลังจากอิ่มท้องแล้วเนี่ย รถเมล์จะพาไปดูที่พักเก๋ๆที่ควรค่าแก่การเช็คอินสุดๆ รวมถึงคำถามให้ร่วมสนุกชิงของที่ระลึกท้ายรายการ พร้อมกับพิกัดการเดินทางมาฝากกันเหมือนเดิม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
สนับสนุนโดยเดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมี
เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
เบรกที่แล้วอ่ะเที่ยวเกาะล้านแบบจัดเต็มกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาอิ่มท้องกันบ้าง มาถึงทะเลทั้งทีสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คืออาหารทะเล และร้านที่รถเมล์จะพาไปนั้นเขาขึ้นชื่อเรื่องความแซ่บเลยละจ้า
ร้านป้าสร้อย อื้อหือบอกเลยว่าคนเยอะแล้วก็เปิดมายาวนาน สามสิบ ปีแล้วไม่นะ นี่กลางวันพอดีนะคะ คนก็จะเยอะขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ต้องมาแวะกิน อาหารเมนูมากมายจริงๆ ถ้าเป็นอาหารทะเลนี่คือเต็มที่มากทั้งปลาหมึก แม้กระทั่งแบบไข่เจียวยังเป็นไข่หมึกเลยอะค่ะ แล้วก็มีหมึกน้ำดำนะ หมึกต้มน้ำดำอันนี้ส่วนใหญ่เวลาเราเห็นเราก็เห็นทางใต้เนาะที่นี่มี ตอนนี้ก็ปลาหมึกอีกหมึกทอดน้ำปลาเห็นไหมมีไข่ปูน้ำพริกไข่ปูตำปูม้า มีปลาสากต้มยำยำสามไข่ มีไข่กุ้ง ไข่แมงดา แล้วก็ไข่ปลาเรียวเชียวปลากระพงราดพริก หมดแล้ววันนี้เมนูของเราชิมว่าเป็นยังไง อืมไปแล้วดีมากอร่อย เพื่อนทรายมาเร็ว ต้มอร่อยมากพี่ทราย สงสัยจะกินเผ็ดมากต้องซับเหงื่อนิดนึง โถโถ เราเนี่ย
ใครเป็นช่างหน้า
หนู อันนี้เป็นอะไร
รับบทเปลี่ยนกัน
อืมเป็นดารา
เนี่ยซ้อมไว้เผื่อดังไง
อุ้ย
พี่เมย์มาแต่งหน้าให้พี่เมย์มาแต่งหน้าให้พี่เมย์มาแต่งหน้าให้
อุ้ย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 พูดพูดอะไรออกไปอ่ะ พูดเองเออเองอ่ะ
on air นะเนี้ย
ผู้ใดไปอีสร้อยผู้ใดไปอีสร้อย
อย่าลืมนะคะ พัทยาเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบใกล้กรุงเทพขับรถแป๊บเดียวก็ถึงละ สามารถมาเที่ยวกันได้ น้ำทะเลใสแล้วก็สวย อาหารก็อร่อย เลิศ ที่พักก็คือดีนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักกันต่อว่าแบบที่พักเก๋ๆที่เกาะล้านคือเยอะมาก อันนี้เป็นหนึ่งอันที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
อิ่มท้องกันแล้วถึงเวลาที่จะดูที่พักสุดเก๋ที่ควรค่าแก่การมาพักสุดๆ ตามรถเมล์ไปเลย
โอ้ อยู่ที่นี่เลยค่ะ แม่เห็นไหมลอยน้ำได้ มาทะเลทั้งทีเราต้องหาที่พักเก๋ๆไว้ให้คุณสักนิดนึงนะคะ อย่างที่นี่เลยธันดาราเกาะล้านรีสอร์ทนี่เป็นไง ไม่อยากเปียกก็ทำแบบนี้สิเอิ่ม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 น่าจะร่วงลงน้ำแถวนี้นะคะ ดีที่นี่จะเป็นสไตล์แบบว่ามินิมอลแล้วก็เปิดใหม่ใหม่มากๆจริงๆนะคะไม่นานมากนี้มีทั้งหมดแค่แปดห้องเท่านั้นมีพูลวิลล่าด้วยจ้ะคือถ้าสมมติเราไม่ได้ว่ายน้ำตรงนี้รวมพูลวิลล่าก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็มีห้องในมุมบนข้างบนก็จะเก๋ๆมีที่นั่งเล่นแบบชิลๆห้องก็จะมีมุมถ่ายรูปได้แบบทุกจุดเล็กๆไม่ใหญ่แต่น่ารักมากทีเดียวอืมเห็นไหมตรงนี้คือลมดีมากเที่ยววันธรรมดาก็จะสบายหน่อยเพราะว่าราคาก็จะเบาแล้วก็คนก็จะไม่พลุกพล่านจนเกินไปจะบอกว่าช่วงนี้ก็คืออากาศดีค่ะที่นี่ต้องมาเช็คอินนะจ๊ะ ห้องนี้เลยค่ะพูลวิลล่านะคะมีพูลส่วนตัวในห้องซึ่งสระว่ายน้ำนี้ก็เชื่อมต่อมาจากด้านนอกแต่เป็นส่วนตัวเพราะอยู่ด้านในเลยห้องน้ำก็คือแบบว่า อาบน้ำไปชมวิวข้างนอกไป คือเป็นกระจกแบบเปิดโล่งเลยแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเขามีผ้าม่านส่วนตัวอยู่ด้านในด้วยห้องเป็นแบบว่าประตูสไลด์ แบบนี้ก็คือเป็นกระจกเปิดโล่งเหมือนกันดังนั้นห้องนี้ก็จะรู้สึกโปร่งและโล่งสบาย เตียงก็คืออยู่ที่นี่ห้องนี้อยู่ในหลักพันนะคะแล้วแต่ว่าช่วงเวลาคุณจะมาช่วงไหนถ้ามาวันธรรมดาก็อย่างที่บอกไปว่าราคาจะดีกว่าวันเสาร์อาทิตย์นิดนึงจองกันไปถึงเดือนเมษาแล้วถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะดังนั้นห้องนี้ลองดูมาวันธรรมดาก็จะดี
สำหรับห้องธันดาราวิลล่านั้นจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวบอกเลยว่าฟิน ไหนจะมีกระโจมน่ารักเอาไว้ให้นั่งชิลเป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆอุ้ยเป็นการพักผ่อนที่ครบสมบูรณ์ทุกความชิลเลยจริงๆ
ขึ้นมาข้างบนก็คือมีจุดถ่ายรูปอีกแล้วนะคะอันนี้หน้าห้องชั้นบนชั้นสองก็จะมีฉากสีส้มเห็นไหมแล้วก็มีมุมแบบว่านั่งมองวิวทิวทัศน์ชิลๆจากด้านบนโอเค ห้องนี้เลยห้องชั้นสองนะคะเป็นอีกหนึ่ง room type ของที่นี่ก็คืออยู่ข้างบนก็จะวิวดีมองเห็นแบบว่าวิวไกลๆเห็นท้องฟ้าหน่อยห้องนี้ลมดีด้วยอะลมมันจะมาทางเนี้ยมันก็จะเข้าแบบเต็มๆเปิดกระจกอะไรได้หมดนี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ตรงนี้ ห้องนี้ก็สบายอยู่ เอามุมนี้เห็นทะเลนี่ แหม่ห้องนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะนอนลืมตาตื่นมาคุณสามารถที่จะมองเห็นทะเลอยู่ตรงหน้าตรงนั้นได้เลยและที่สำคัญห้องนี้พักได้สูงสุดสามคนค่ะอีกคนนึงนอนตรงนี้เหรอ
เขาเสริมให้
อ๋อมีเสริมเตียงได้จ้า เลิศ มาเที่ยวเกาะล้านรอบนี้บอกเลยว่าจุใจมากจริงๆนะคะ ต้องขอบคุณธันดาราเกาะล้านรีสอร์ทรวมไปถึงเกาะล้านลุงไข่เมียดำน้ำตกหมึกอย่าตกใจไปว่ามันคืออะไร มันคือสปีดโบ๊ทที่เรานั่งมาแบบตุ้มตามตุ้มตามตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะเขาชื่อลุงไข่เมียเขาพาไปที่ไหนบ้างเขาพาไปเกาะล้านเขาพาไปดำน้ำได้แล้วเขาก็พาคุณไปตกหมึกได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงร้านอาหารป้าสร้อยนะคะ เกาะล้านไม่ใกล้ไม่ไกลแค่นี้บรรยากาศดี สงบมากช่วงนี้บอกเลยว่าควรจะมาเที่ยวเป็นเวลาของพวกเราคนไทยทุกคนแล้วละจ้ะช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเกาะล้านเอาไว้ด้วยค่ะ
มาพักที่ธันดาราเกาะล้านรีสอร์ทเขามีบริการดีมาก ฟรีรถรับส่งท่าเรือมี welcome drink อาหารเช้าก็มีบริการแถมฟรี Wi-Fi ด้วย โอ้โห บริการดี location ดี มุมถ่ายรูปก็ยิ่งดีดีแบบเนี้ยแอบกระซิบว่าใครจะไปเนี่ยต้องรีบจองนะจ๊ะ เพราะเขาฮอตมากช่วงหน้าเนี่ยพลาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะ รวมถึงคำถามให้ร่วมสนุกชิงของที่ระลึกท้ายรายการ พร้อมกับพิกัดการเดินทางมาฝากกันเหมือนเดิม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
ประสบการณ์บำรุงผิวที่คุณก็สัมผัสได้ Minus twenty
กลับมาในเบรกที่ สาม หลังจากที่อิ่มอร่อยแล้วก็ไปชมที่พักสุดเก๋บนเกาะล้านมาแล้ว รถเมล์ขอพาคุณผู้ชมวาร์ปกลับมากรุงเทพกับร้านบรรยากาศดีดีๆย่านเลียบมอเตอร์เวย์ศรีนครินทร์กับร้านนี้เลย ร้านสยามบราสเซอรี่ค่ะ
กลับมาคาเฟ่สวยๆที่กรุงเทพกันนะคะ สยามบาสลีเลียบมอเตอร์เวย์ศรีนครินทร์ค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศดี แต่ถ้ามากินคนเดียวมันก็แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องหาเพื่อนมารับประทานร่วมกันนิดนึงนะคะ วันนี้คนนี้เลยพี่ตุ๊กตุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องรถเมย์ค่ะ
พี่ตุ๊กตุ่นชื่อน่ารักเนาะ
แต่อายุนี่ไม่น่ารักตามชื่อแล้วนะคะ
จริงเหรอแต่หน้าก็ยังบิงบรังอยู่
สี่สิบสอง แล้ว ลูกสองด้วย
ลูกสองด้วยเหรอคะ
ลูกสองแล้วค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
โอ้โหคุณพี่ดูไม่สี่สิบสองนะแต่ว่า
สี่สิบสองแล้วนิดนึง
นะ
แล้วก็ด้วยการทำงานค่ะปกติแล้วก็คือเป็นพิธีกรภาคสนาม
ค่ะ
ออกแดด ออกแบบปลูกป่ากลางทุ่งกลางสวนไปหมดค่ะ
แต่หน้ายังเป๊ะปังมากเลย
เอาน้องคะสองปีที่แล้วไม่เป็นแบบนี้นะคะ คือตอนอายุ สี่สิบ คือย้อนกลับไป สอง ปี ตอนนั้นต้องบอกว่าหน้ายับค่ะ แล้วก็หน้าพังมาก เพราะว่าเหมือนเราออกแดดเยอะ พอออกออกกองออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่เจอแค่แดด
นำ
แล้วแดด้เมืองไทยแบบ อื้อหื
ใช่
อ มันมีฝุ่นมันมีอะไรแบบเยอะอะค่ะแล้วคือหน้าเรามันก็เริ่มแบบหมองเริ่มกร้าน
อืม
เริ่มแบบไม่ชุ่มชื้น มันโทรมแล้วมันเหี่ยวอะพอมีลูกคนที่สองนะคะ ปัญหาเนี่ยมันหนักเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม คือดูรูปนี่จะเห็นชัดเลยนะคะว่าริ้วรอยเนี่ยมันลึกมากขึ้นค่ะ
อืม
ตีนกานี่มาแบบ สามสี่ เส้นนะคะ ใต้ตาก็มาเป็นร่องดำถ้าเห็นรูปนี้จะยิ่งชัดมากเพราะตาโบมากนะคะร่องแก้มก็ชัด
โอ้
หน้าผากนี่คือขึ้นเป็นริ้ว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 แล้วนะคะ แล้วก็แบบมันพังมากเลยอะค่ะ ทีนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย มันไม่ไหวแล้วนะ ริ้วก็มา ตีนก็มา เส้นข้างบนก็มี แล้วตรงเนี้ยเส้นร่องแก้มนี่มันชัดมาก เราก็เลยลองใช้ครีมหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ย เราลองใช้ตั้ง สามสี่ แบบอะเราอยากใช้ครีมอะไรที่มันแบบตัวเดียวจบเลยได้ไหมอะที่
อื ม
สามารถที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างตรงจุด
ค่ะ
คือแก้ปัญหาแบบตรงๆไปเลย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะโทรหารุ่นพี่คนนี้เลยค่ะ พี่เอิร์กพรหมพร
ใครคะ
ผู้ประกาศรุ่นพี่นะคะพี่เอิร์กเนี่ยเป็นคนนอนน้อยเหมือนกัน
ค่ะ
พี่เอิร์กแนะนำตัวนี้เลยนี่แอบหยิบขึ้นมาเลยค่ะ minus ยี่สิบ กระปุกเดียวตัวนี้เลยค่ะ
อืม
พี่เอิร์กบอกว่าจบเลย เนื่องจากว่า minus ยี่สิบ เนี่ยนะคะ สารสกัดของเขาเนี่ยนะคะ มาจากรกแกะที่สำคัญเนี่ยนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ
ดม
แล้วก็ไม่มีสารปรอทค่ะ มั่นใจได้ผลิตภัณฑ์นี้มาจากประเทศเกาหลีพอลองใช้นะคะนี่ค่ะ
อืม
จะรู้สึกให้ feel ความรู้สึกชุ่มชื้นค่ะ
เย็น
เห็นไหมคะ คือใช้ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าใบหน้าเราเนี่ยมันนุ่มนะคะ แล้วก็ให้สัมผัสที่แบบ
ๆ มัน มันรู้สึกแบบดีอ่ะใช่ค่ะ
ฉ่ำน้ำ มันรู้สึกชุ่มชื้นแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นแล้วสิ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะสังเกตได้คือเส้นที่มันเป็นริ้วรอยนะคะ ริ้วๆแบบนี้ตีนกาแต่ก่อนเนี่ยตุนจะมีริ้วแบบเล็กๆๆๆๆๆตอนนี้นี่แบบนี่นะคะ คือมันคือมันแลดูจางลงอ่ะ
คือถ้าไม่ยิ้ม คือถ้าไม่ยิ้มท่านั้นอ่ะ จะมองไม่เห็นเลยอืม
ใช่ เลิกหน้าผากอาจจะมีอยู่บ้างตามวัย แต่ถามว่าดีขึ้นไหม เอ้ยมันดีขึ้น คือไม่มีใครเชื่อแล้วว่าตอนนี้ลูกสอง ดังนั้นคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากให้ทดลองใช้นี่เลยค่ะ minus ยี่สิบ นะคะ เปิดใจกับเขาสักนิดหนึ่ง ซึ่งวันนี้นะคะไม่ได้เลยค่ะนี่ขนมานี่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 เลยค่ะ
อืม ราคาเป็นยังไงบ้างคะ โปรของพี่เนี่ยอืม
โอ้โห มาทั้งทีนะคะกับรายการ Follow Me เฉพาะตอนนี้ต้องรีบโทรนะคะ เพราะว่าเราให้ส่วนลดมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ว้าว
พิเศษแบบนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ minus ยี่สิบ เนี่ยนะคะ กระปุกนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่เราแถมไปอีก สอง กระปุกในขนาดเท่ากัน ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ เรายังให้เซรั่มโสมอีก หนึ่ง ขวดมูลค่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เซรั่มโสมตัวนี้นะคะ
โอ
ช่วย้เรื่องของการลดเลือนริ้วรอยได้อย่างตรงจุดใช้คู่กันต้องบอกว่าเลิศมากๆนะคะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ สี่ ชิ้นค่ะ หนึ่ หมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่ให้คุณเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องรีบจองสิทธิ์กันสักนิดนึง
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด โทรเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ at minus twenty ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางได้นะคะ
เราจำกัดสายที่
นี่นะคะ
เก้าสิบเก้าสาย
เก้าสิบเก้า สายค่ะ นอกจากนี้แล้วไม่ใช่เพียงแค่ตุ่นนะคะ ที่ได้ลองใช้แล้วเห็นผล คุณป้าท่านนี้นะคะ อยู่ข้างบ้านค่ะ อายุ หกสิบสี่ แล้วดูรูปนะคะ
อืม
คุณป้าเนี่ยทำงานหน้าเตา คือใบหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะหมองคล้ำ
อืม
เห็นริ้วรอยเนี่ยนะคะ มีทั่วหน้าเลย
ค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะบริเวณแก้ม หลังจากที่ได้ใช้ minus twenty แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยหน้าใสเลย
ดูอ่อนเยาว์ ดูอ่อนเยาว์อืม
ดูอ่อนเยาว์อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งท่านนี้เนี่ยหนักกว่านั้นนะคะ หกสิบห้า แล้วปัญหาเยอะกว่าค่ะ เพราะว่าใต้ตาเนี่ยมีฝ้าแล้วก็มีกระเพิ่มด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือใบหน้าเนี่ยหย่อนคล้อยด้วย ต้องบอกว่าปัญหาเยอะมากๆเลย แต่หลังจากที่ได้ลองใช้ minus twenty อย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ คือจะเห็นว่าใบหน้าเนี่ยลายดูกระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเนี่ยดูเปล่งปลั่งแล้วก็สดใสนะคะ ตอนนี้เนี่ยมั่นใจ
แม่ บางทีฟังแบบนี้เนาะ สามสิบ ได้ สี่สิบ ได้ ห้าสิบ หกสิบ ใช้ได้หมดตามอายุที่ว่าไป ดังนั้นมีคนดูเราเยอะ
โอ
สายน่าจะไม่พอ เมื่อกี้ที่ให้เก้าสิบเก้า
้
สายน่าจะไม่พอแล้วค่ะ
อะยังไงดีคะ
เพิ่มดีกว่า
ต่อไหมคะ เพิ่มนะคะ
ต่อเอาเพิ่มไปเลยนี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มให้อีก ห้า นาทีแบบไม่จำกัดสายนะคะ แต่ว่าคุณต้องโทรมาให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่า at minus twenty ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราให้อีก ห้า นาทีแบบไม่จำกัดสายนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้รับอะไรบ้าง ได้รับ minus twenty หนึ่ง กระปุก แถมอีก สอง กระปุก รวมเป็น สาม กระปุกในขนาดเท่ากัน นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังให้นี่เลย เซรั่มโสมนะคะ มูลค่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถามว่าเซรั่มโสมเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงใช้ดีไหม
ใช้ดีมาก
นี่ต้องบอกว่านี่เลยค่ะ
เอามา
แล้วเนี่ยนะคะ เวลาตุ่นใช้นะคะ วิธีใช้ของตุ่นส่วนตัวเนี่ยนะคะ ตุ่นจะแบบแตะไปที่บริเวณที่ตัวเองอะมีริ้วรอยโดยเฉพาะบริเวณใต้ตาหรือว่าเส้นตรงตีนกาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใช้ประจำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าริ้วรอยเนี่ยมันแลดูจางลงมันช่วย
เออเวลามันแห้งแล้วมันจะแบบลื่นๆดีนะดีเลยอะ
อ่า ลื่นๆนุ่มชุ่มชื้นค่ะ ต้องบอกว่าเฉพาะของแถมเซรั่มโสมตัวนี้ชิ้นเดียวอ่ะก็คุ้มมากๆแล้ว
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้มีบ่อยๆจริงๆนะคะ เซรั่มโสมตัวนี้นะคะ ต้องเน้นย้ำเลยว่าอยากให้ลองใช้คู่กัน หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด รีบโทรเลยนะคะ หรือว่า at minus twenty นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางได้
รูดเครดิตได้ไหม
รูดเครดิตได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สามเดือน
ตายแล้วดี
ต้องรีบแล้วค่ะ เป็นคุณแม่นะคะ ใช้เงินต้องให้คุ้มค่าค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้ไปถึง สี่ ชิ้นแบบนี้ ต้องรีบจองสิทธิ์เอาไว้แล้วนะคะ
อื ม
กล้ารับประกันค่ะ เพราะว่าตัวตุนเองตุนก็เป็นนักข่าวเนาะเวลาเราจะใช้อะไร
หนอ
เฮ้ย ถ้าเราลองใช้อะแล้วมันไม่โอเคอะหรือมันไม่ดี เราจะไม่กล้าพูดนะ
เราก็จะไม่พูด ใช่
เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในแบบ
เราต้องการันตีตัวเองด้วยอ่ะใช่ใช่
การันตีตัวเองด้วยอะเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แล้วเราเห็นผลน่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าไม่ดีจริงอะก็ไม่อยากแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ดังนั้นไม่อยากให้พลาดรีบจองสิทธิ์
อืม
หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด รีบโทรเลยค่ะ
อืมเลิศพริงอาหารมาแบบรวดเร็วเออเราจัดมาแบบเต็มที่มากนะคะอันนี้เนโรพาสต้าหมึกดำอัญชันน้ำมะนาวได้อยู่นะคะ
โอ้ นี่ไง
Butterfly Pea Punch แล้วก็มีสยามหมูย่างมะนาวนี่อันนี้นะคะแล้วก็อันนี้แกงคั่วเนื้อปูใบชะพลูส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณสยามบาซิลี่นะคะรวมไปถึงโรงแรมคอสทูพัทยาโอเชียนเฟียแล้วก็เคปดารารีสอร์ทพัทยาด้วยนั่นเองค่ะใครอยากรู้พิกัดการเดินทางเดี๋ยวเราไปดูกันรถเมย์กับพี่ตุ๊กตุ่นจะจัดการอาหารตรงนี้สักครู่หนึ่งวันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กตุ่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะรถเมย์
อ้าวตามไปดูพิกัดการเดินทางได้เลยค่ะ
ได้ฟังเคล็ดลับดีๆ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับพี่สาวคนสวยแล้ว ตอนนี้ได้เวลามาฟังพิกัดการเดินทางกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีๆ ที่แรกหาดตาแหวน ถ้าเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่พัทยา ให้มาลงที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮ เดินทางโดยรถยนต์ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง หรือว่า search Google Map ค้นหาคำว่าท่าเรือแหลมบาลีไฮได้เลยจ้า จากนั้นก็ขึ้นเรือต่อไปยังเกาะล้านด้วยสปีดโบ๊ทใช้เวลาเดินทาง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็นั่งรถสองแถวต่อก็จะถึงหาดตาแหวนนะจ๊ะ จากนั้นไปต่อกันที่ร้านอาหารป้าสร้อย อยู่ห่างจากหาดตาแหวนใช้เวลาเดินทางไม่เกิน ห้า นาที ส่วนที่พักทันดารารีสอร์ทใช้เวลาเดินทางจากร้านอาหารป้าสร้อยก็ไม่เกิน ห้า นาทีเหมือนกัน และสัปดาห์หน้ารถเมย์จะพาชาว Follow Me Follow Me ไปพัทยากันต่อ จะพาไปที่ไหนต้องติดตามนะ
ดูห้องนอนกันไปเรียบร้อยแล้วมาดูอาหารเช้าของที่นี่กันบ้างอาหารเช้ามาอ่าโหโหโหเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีพลังพิเศษเรียกมันมาได้นี่เลยจริงจังแค่ไหนอาหารเช้าของที่นี่ถ้าอยากกินแบบพิเศษอยู่ในห้องพักของคุณก็คือเต็ม steam อย่างนี้เลยนะฮะแล้วถ้าจับปุ๊บมันจะเลื้อยเลยอ้าว
เพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนนะเพื่อนเร็ว นิดเดียวเลย พี่เมย์ดึงเพื่อนหน่อยพี่เมย์
กลัวมันกระดุกกระดิกอ่ะ
ไปไปไป
Amarin Tiwi.